นี่กระสอบมันหมู่ไปเอามาผูกไว้นี่ เอามาให้กระสอบ
สบายดีเบิดทุกคน ตอนนี้มาฮอดบ้านน้องหมายแล้ว จ้า พี่น้อง บ้านตุ้ยตรุย กำลังพากันเตรียมการเตรียมงาน เพราะว่าสิเฮ็ดน้ำข้าวปุ้น แล้วก็
ถ้าว่าสิไปแห่บวชมื้ออื่น เขาไปมื้อนี้แล้ว มื้ออื่นเนี่ยท่านเพิ่นบ่ว่าง เพิ่นสิบวชให้มื้อนี้
แน่
มื้ออื่นหลายแนว
บวชให้มื้อนี้
จ้า เลยบ่ได้ไปแห่
เอา
หาเฮาก็ถ่าแห่มื้ออื่น
แห่กลองอันนั้นฮอบบ้าน
ถ่าแห่พญานาคสินด่าง
แห่ปีกายนี่นั่งจนไปถึงต้นอันนั้น นั่งอยากตาย บัดนี้จังได้ต้นออก นั่งจังได้
แล้วต้นออกแล้วได้แห้ง ปีกายซะอยากตายแห้งอหลี มันอืด มันกินหลายโพด
ไปเฮือนเด้
แล้วมันลงไปกินอยู่เฮือนกับบักบาน มันจังมีแฮงเลยได้กินอันนั้น
น้ำมันซัมเมอร์บี้อิหยัง
เออ
ตะกี้นั่นอยากตาย
กำลังพากันแกะกระเทียมเฮ็ดน้ำข้าวปุ้นพี่น้อง
น้ำบ่ขึ้นบ่น้ำ
เออ เพิ่นบวชให้มื้อนี้ และมื้ออื่นนั่นก็คือแห่กองบุญซื่อ
แห่ไอ้นั่นน่ะดิ
แห่นะ
แห่เดือน 3 มาได้แห่ควันอัน
มื้ออื่นแห่
เออ
จำเขาแล้วก็ไปแห่
นี่กระสอบนี่ เอาไปแห่
แนวนั้นบ่
นี่ก็บุญคนเขาเขาเจ้าเปิดประตูเล่า อื่นก็ขับเบิ่งก็เปิด
มื้อเจ้าก็ไปเบิ่งเขาคุย เขาพายคุยแดงว่านๆ อยู่
โอ้
หาลักเอาอันเขาเจ้าเปิด
มื้ออื่นสิพาลิซี่ไปเจอคุยเขาผูกเขาพายทาลิปสติกแดงให้มันปูลูอยู่
โอ้ย โอ้ เจสซี่เราไปพ้อบุญบั้งไฟปีนั้น โอ้ ละม่วนกะเด้อ
เขาก็จูดบั้งอีโพได้
แม่นเหรอวะเจสซี่
เจ้านะ
เอาบุญบั้งไฟอยู่พุ้นเด้
เอารถดีดีนผมก็จูด
บ่ เออ น้องเขียน
เอาถ้าเคยไปแต่ว่าเขาเอา
เออ เรากำลังสิเป่าแคน
ตัวผู้เขาจูดนั่นไม่ไผ่นะ คนละดีนจะยาก
จูดหยัง
อันไหน
มันแตกตุ้มอยู่ในไผ่ ไม้ไผ่บ้านเขานะ ไม้บนเขาพาย
บั้งไฟไม้ไผ่
จักอีหยัง
บ้านเจ้าก็จูดบ้าน
จูดคือกัน
จักก็ละบ่เห็น มื้อนี้ก็ผู้คนก็มาหลายอยู่เด้อพี่น้อง ซอยกันพู้น ทางนี้ก็ห่อขนมข้าวต้ม กางโต๊ะกางเต็นท์
เกี่ยวข้าวน้ำแกงแล้ว
กำลังทอดปลา เบิ่งสิลงเลาะจังเบิ่งจักหน่อยจักกันพี่น้อง จะคือบ่งานน้ำ ตีกันเจ้าก็เฮ็ดคุกไว้ ก็คือว่าข้อยเห็นอันคุกไม้อยู่ในอันกุฏินะ แม่นแล้วเนาะเจซี คืออยู่เด้ คุกไม้อันนี้
นี่นะ ไม่เกี่ยวไปเอาไม่เกี่ยวไปตีนะ มึงใส่ชุดนักมวยไป
ป๊าด เดี๋ยวบอลกำลังทอดปลา ปลาจักโลคะ
ทอดปลาก็เป็นแนวนอนพี่น้องเอ้ย ตั้งแต่
มันเป็นอะไร หม้อถ่านหรือว่าอันกะซาม
เต็มเตาอยู่ แต่ว่ามันล่มเลยติว่าซามปากกว้างมันนานแล้วอะ
โอ้
แม่ถ่านเต็มเตาอยู่ เพิ่นไว้ยามได้กิน
อันนี้ต้ม เฮ็ดน้ำข้าวปุ้นบ่
บ่ แกงหวายเฮ้ย
อ่อมหวาย
โอ้ ป๊าดโถ อ่อมหวายคือหมากเตียวคือเต็มอยู่
ตาย่านแท้เนาะ
เออ แกงหวายหรือแกงหมากพริกอันนี้น่ะ
ลูกโดด
โอ้ย
ลูกโดด ลูกโดด
อันนี้ต้มน้ำ นึ่งข้าว
น้ำลายเอาน้ำเอาเด้อ แม่นพอดีนะเฮ้ย ผักหลายเหรอ เดี๋ยวแกงหัวหวายถ้าจะกิน
พี่เฮ็ดน้ำข้าวปุ้นทางนี้พี่น้อง ต้มข้าวต้ม
เกิบแป๊บเดียวลูก
ต้มข้าวต้มหลายเด้อพี่น้อง แต่เก่าเป็นผู้ไทยเพิ่นมักต้มข้าวต้มหลาย อันทางนี้สิลาบปลา โอ้ย แกะกระเทียมกันก่อนพี่น้อง
เฮ้ย อันเริ่มบักลานเคยกูบ่ต้มนะกระตอมนั่น ฮะ อันเริ่มมันไปซะ โอ้ย อย่าตายบ่ อย่ามาแผงไว้บ่ แต่มันไปซะแล้ว
ปาดให้แล้วก็สิแกะ
มันไปซะ
กำลังแกะกระเทียม เตรียมสิเฮ็ดน้ำข้าวปุ้นพี่น้อง มื้อนี้ไผสิเฮ็ดน้ำข้าวปุ้น
ก็เธอกับฉันไงช่วยกัน
เอาเหรอ
แต่ยังไม่ได้คั่วไก่
ปาดก้นเธอเด้
แต่กระเทียม
ใครว่าก้นนะหัว
ก้น พอดีแล้วแกะกระเทียมก็คลิปหนึ่ง คั่วไก่ก็คลิปหนึ่ง ทำน้ำข้าวปุ้นคลิปหนึ่ง อ่ะ ดูเป็นคลิปๆ ไป
เฮ้ย
แต่ละอย่างไว้ให้ดู
เวลาทำไก่เนี่ยนะ เวลาทำไก่นี่อย่าลืมนะ จ่งหัวกับตีนให้เขานะ
ทำไมอ่ะ
ไว้ขึ้นเหล้านะ เขาบอก
เอาให้ทุกตัวเลยเหรอ
เออ กับปีกนะ บ่ เอาแต่หัวกับหาง
ปีกเอา
เออ เอาปีกกับหัวกับก้นตีน
ก้น ก้นหวาน
จัก
หางมันแสดงว่าเขาบ่ได้ แสดงว่าเขาบ่ต้องถอนขนหาง
คือแนวใดเจ๊ตุ๋ย ก็เรียกว่าเอาเป็นไก่ควัน
บ่ เอาแต่หัวมัน หัวกะโหลมัน
เอ้า ก็หัวเดียวบ่แม่นสิ เอาคู่หัวบ่
อ้าว หลายเหล้า
อ๋อ
ว่าจะฆ่าไผก็อยากเอาได้หนี เออ
หัวกับตีน ตีนมันสองตีนนะ
เออ
เอา ตัดแต่ขาตีนมันเนาะ แต่ขามันเนาะ
ทางน้ำข้าวปุ้นนะมีอยู่ 2 โล ตีนมันนะ ตีนมันนะ
แม่ค่อยสิเอาไปไข่
เอ้า ก็เฮาบ่ได้ฆ่าไก่เนาะ เอาไข่
ไผ่ อู้ สมัยนี้ก็มีดินไผ่ ไอ้เล็กจะมากล้าถามหาไผ่สักคราว เงินให้เฮ็ดโปะบ่ได้ เออ นั่นแหละ เอาไว้เด้อ เงินให้เฮ็ดโปะนะ เงินไปรับจ้างเดทเอ็ดเหินนะ เอาไว้เด้อครับ ที่เอาหมดเด้อ
บ้านเฮาฆ่าไก่เป็นโตบ่
ฆ่าเป็นโตอยู่ หาคนกินแล้ว เอาแต่หัวกับตีนมันคือเหล้านะเอื้อ กระมกเอาไตมันตอนนั้นแล้ว
บ่ได้
ไตก็เอา
ต้องเอา
บ่จัก อันนี้เขาสั่งแต่หัว แต่หัวเลยเขาเอ้ย
เนาะ
หัว
สิ จังซี่ ทางบ้านเจ้าคือว่าเอา
เฮ้ย
โตบ่แม่นบ่
ไก่น่ะเอาแต่โหบ่
บ่ได้เฮ็ดบ่
เอาโหมันแล้วกับตีนสองตีนกับปลายปีกมันสองอัน
ปลายปีกน่ะเอาหมดสอง
ทางป้าก็เอาไว้
มันบ่ได้ใส่ดอกนะ ข้าวปุ้นนะ เพราะว่าตับตีนก็สิเอาเบิด
ตับ
เอาหมด
ตับ
เอาสามโต
ตับก็เอา ตับไต
ตับไต กับปีกกับแข้ง
ปีก ปลายปีกกับขา
สมมุติว่าปีกหกปีกเช โหสามโห ตีนหกตีน จบ เด้อ เด้อ
จ้ะ
เบิดพอดี
พอดีบ่ได้เฮ็ดน้ำข้าวปุ้นดอกนะ
โอ้ย เหลือแต่หัวมันก็สิ เดี๋ยวไว้เฮ็ดหยัง
แข้งมันก็บ่ได้แห้งดอก
แข้งไก่ได้อยู่กับตู้เย็น กูมาซื้อเอาไว้เฮ้ยอยู่ แขกก็เซอร์นำข้าวปุ้นนะซื้อ
ตาอีพ่อเห็นเอาขึ้นเบิดโตซะก่อน เอาลงมา
โอ้ย แต่หัวเลยเขาเจ้า
จังว่า คนละผู้ไทย
เอากินแต่หัวเขาก็บ่อยากมาเลยเนาะ
ก็ให้เบิดโตแล้ววะ
บ่แนวมันเนี่ย ท่านขากับตัว
บัดเนี้ยบ้านข่อยที่ใส่ให้เบิดโต เออ สิคือแท้ว่าไก่ตัวหนึ่งพุ้น
คือแท้ว่าหัวเต๋อหกตับ
บ่ ไก่เป็นโตจังอิ่ม
ปุ้นข้าวปาด
เพิ่นว่าได้
อันนี้นะ ขนาดแต่หัวก็ยังห่วงอยู่ ยังบ่ได้ใส่น้ำข้าวปุ้น
แต่ก็มื้อมันบ่มีเหล้าแล้วบ่ได้เฮ็ด เขาเอื้อยเฮ็ดอยู่ดอก เปิดประตูลาว เดือน 3 แล้วก็แก้ฝุ่นลงนา โอ้ย คิดพ้อสมัยตะกี้แล้วเมื่อย
มันคือสอบหนึ่ง
กะต่าหนึ่ง
เอากระลงกะต่าหนึ่ง
เอ้า กล้องคือมืดแท้บ่ แม่มันแจ้งมันจะบ่ มันมืดแจ้งๆ อยู่นะ
มันเป็นวูบวาบ
ก็เห็นเปลือกอันข้าวต้ม เขาว่า โอ้ เจ๊ตุ๋ยกินลงมาให้แท้เลย แกงอยู่ในทาง
เออ เขากินกับตะแกรงนี่ ต้มเจ้าไข่เมื่อวาน
เปลือกอีหยัง
ใบตองเลย
งัวบ่ได้กินบ่
บ่
ข้าวต้มบ่
ต้มมื้อวานนี้ข่อยว่าแม่เพิ่นนั่นข่อยกินกีบหนึ่งนั่นกินมาตามทาง ข่อยออกมาวิ่งหัวข่อยสิขี่รถแล้วข่อยก็กิน
บ่ พี่ก็อยู่อันอยู่หนองพี่ก็
เอาเด้อในมะขาม
อยู่หนองพี่ ก่อนสิฮอดครัวนะ
บ่นะ กินอยู่หน้าเฮือนเดียว
บ่
เออ เออ
เออ โคตรโลด นั่นสิไปครัว
เขาว่า อุ้ย ใบตองอันเจ๊ตุ๋ยแท้ๆ เด้อนี่ โอ้ย เสียดายเถอะ เขาว่าเป็นตาคอกแข็งหลาย
ไป เจ้าแกะกระเทียมไป ไปโทรศัพท์เจ้านี่มา
เสื้อ
ไปลูกคนไก่
เหรอ ลูกคนไก่ แกะกระเทียมไปก่อน
ไปอันนี้ว่าไก่เอา
จ้า เอามีดมาพี่
มีดเขาได้
ก็ถอดเสื้อออกมา โอ้ เอา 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 น้ำ น้ำ น้ำ
น้ำเอามาก็ให้มันปิวลงไปเบิด
แม่สินการน่ะยังบ่หายป่วยอยู่พี่น้องเอ้ย
ตายอยู่ว่าเล็บแต่นดูสิ
โอ้ย จะไปบอกยานบ่เทิง
ยาบ่เทิง
ซักยาหน่อย
มันว่ายแล้วตอนซักนะมันเป็นน้ำโออิชินั่น
ต้องซักเข็มใหญ่เด้อบัดนี้
ต้องซักเข็มใหญ่ เข็มมันน้อย
ซักกับคันบ่ให้บ่าวเอื้อซัก
หนู
น่า
บ่ให้ โยมสิไปหาอยู่ไสเข็มใหญ่กะ
จิ๋วนี่ใหญ่ของแท้เด้อ
บ่าวจิ๋วอย่ามันกู้อย่ามันบ่เข้า
พ่อเสี่ยวไปไสแต่ช่วงนี้ฮะ
บ่สนใจแล้วพ่อเสี่ยวกับกายไปไกลมาพ่อเสี่ยวบ่สนใจนำแล้ว
แหม
พ่อเสี่ยวเครียดแล้ว
ตั้งหินกับบ่แวเลย สองมื้อ
อยู่ให้เขาไปได้ ได้ว่าสิตกได้
เจ้าก็มาอยู่หม่องนี้
ข่อยมาอยู่หม่องนี้บ่ ใกล้น้ำบ่ ใกล้บ่
เจ้า เจ้า
ชุดนางมื้อนี้เป็นแปลกๆ นะบ่รู้ นี่คือนางชะเอี่ยมนี่นะ กันเปื้อน แต่ละมื้อก็จักสิไปทางใดเด้อพี่น้อง เจซี ชุดเจ้าน่ะอย่าคือผ้ากันเปื้อนนี่แม่
ก็เกือบผ้ากันเปื้อนไปในโตนี่นั่น
ข้าวปุ้นจักโลเจ๊ตุ๋ย
50 โล
50
เอื้อย ผู้ใดว่างมาเอาปลาแดกมาไว้ให้ข้อยเด้อ
50 โลก็หลายเติบอยู่เนาะ
ปลาแดกโตนั่นแล้ว หัวปลาเค็งหลายๆ นั่นแซ่บ ปลาแดกโตนั่น หัวปลาเค็งหลายๆ นั่นแซ่บว่า
ตื่นเช้ามาก็เข้าสวน อันนี้ก็บ่ได้หดสวน
โอ้ย ไก่คือเหม็นแท้ มันเน่าบ่จัก
เธอดมมึงอันนี้ดู
นี่ก็สามารถเลยนะ
ดมมึงดูเจ๊เจ๊
น้ำมันก็น้อยแท้
นั่นน่ะ เอาตัวนั้น เจ๊ชี้น่ะ เอาตัวนั้นตื้มนะ ตัวย่างทางหลังของกี้นี่ พอดีต้มเปื่อยเห็นเด้
มือของแท้ คนของแท้ มือ
น้ำมันน้อยโพดเข้าป่ะ
แกเบิด
ซอยซะ ผู้ที่อยู่เป็นผู้ร่วมทั้งพี่ซะ บ่ไปร่วมกันนะดอก
หัวไก่เจอไม่ขึ้นแล้วมาตีหัวเอา มันก็บ่งามก็มา บอกว่าให้ไป
หัวขึ้นเล้า สิบ่ซ้ำบ่เนาะ คันหัว
ซ้ำ
เนาะ มันคืองาม
หน้าข้อยมันคือเวอร์ใช่ปะ ขาวเวอร์
ขาว
เนี่ยเป็นเนี่ย
หน้าขาวเวอร์ จุดพูด
ดากลิง
ปรับกองเนี่ย
คือดากลิง
ขาวแต่ว่าเฮ้ย
ปรับกองให้
ได้อั่งเปาลายเลยมันก็หน้าขาวแต่ว่าเฮ้ย
โอ้ย ได้ยังไงเมื่อคืนก็ตาย
อั่งเปาอะไรจะมี ตายบัตรคอล่ออยู่
ตายคอโลเมื่อคืนนี่เมื่อย
อั่งเปาเมื่อคืนนี่ได้กี่ดอก ซ้ำตอนตี 4 ได้กี่ดอก
ไม่มีดอกเลย
มีแต่จูม
มีแต่จูม
โอ้ย ลมนี่ลม ลม ลมเอ้ย ลม ซิมกำลังลกขนไก่
เป็นบ่พี่ ฮะ
นะ
แม่นแล้ว มีเอาตัวบางนะ แค่สามขาวก็สามคนขี้ลายเฮ้ย เอาผู้เมอเมอเล่นเล่นได้โลดกระตูดกระเต่าโย
ไหนเป็นผู้เฮ็ดไก่นี่
เจสซี่
ไก่กับว่าตายบ่ได้เนี่ยดอก
เมื่อกี้บ่ตื่มน้ำเนี่ยบ่ มีน้ำแห้งแท้ กระเทียมกับเทียมเทียมบ่ได้คือหยัง
จะได้โปรเมนลูก
นะ ได้
เอามัน
ได้หมดเลย
เขาขายโลเท่าไหร่ เอาตัวมันพอดีอันนั้น บ้าสาว สองเลย
คู่สอง
คู่นี่อย่าเอา
เออ คู่หนึ่งแม่สิ
คู่เดียว คู่หนึ่งเนาะ ผัวเมียเพิ่นจังได้ผัวหนึ่งเมียสี่
บ่เอาแม่สองคนก็ได้
โอ้ย มันใหญ่ยังเอาก็พอเลี้ยงเอา
กันในเฮือนก็มี หาที่ได้ตัวใหญ่ลูก
แต่พันธุ์ใหญ่ๆ เป็น
ว่าใหญ่อยู่ดีล่ะ ของข่อยมันก็ใหญ่อยู่ มันชอบมาแล้ว
โอ้ย หนาวดิพี่น้องเอ้ย แกะกระเทียมก่อน โอ้ย วันนี้ก็เป็นเหนื่อยๆ เสียงอยู่ เป็นหวัดอยู่นะ อากาศจะได้
ผูกแขนยัง ผูกกันได้ปะ เออ ผูกเลย
เอามาบ่ทันเมื่อวาน ที่จริงก็บ่ได้สวยดอก ตื่นมาแล้วเฮ็ดนั่นเฮ็ดนี่
มา ยังเอา
ตั้งของคุณ
ตั้งของคุณนี่แหละ
มื้อก็มาโมโกนพี่น้องเอ้ย แต่ว่ามื้อนี้ลงมาซอยเวียกก่อนนะพี่น้อง เรื่องของข้าวปุ้น มื้อนี้ก็ 70 กินน้ำข้าวปุ้น ว่าเอื้อนเพิ่นหาให้มากินน้ำข้าวปุ้น โอ้ แต่
ปลาแดก เอ้ย ซีสิกัน
เอ้ยซี บักพริกเนี่ย บักพริกอันใด ได้แล้วบ่ซะ บ่ได้แช่ไว้บ่
บ่ได้ปิดไว้บ้านนี่
บ่ต้มใส่รถบ่ เดี๋ยวคอยติดตามคลิปหน้าแล้วกันทุกคน มื้อนี้ก็ลงมาเกี่ยกระเทียม
จ้า
เกี่ยมงานช่วยน้องหมาย น้องหมายจะเอาผัว
จ้า
ไปแล้ว สบายดี